การที่เราเข้าใจเนื้อเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเขาอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของเขา
อืม
เวลาที่เราฟังแล้วเราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเขาเป็นตัวตั้งแล้วอ่ะเราจะเริ่มมองในมุมเขาได้มากขึ้น
อืม
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
ถ้าพูดถึงการรับฟังอย่างตั้งใจอะค่ะเราก็จะนึกถึงการฟัง การสบตา การที่เรานั้นไม่มองโทรศัพท์หรือมัวแต่ก้มหน้าเล่นแต่เกม และการตอบรับที่ดีก็คือการที่เรานั้นพยักหน้าเพื่อให้ผู้พูดอะค่ะเขารับรู้ว่าเฮ้ยเราตั้งใจฟังเขาอยู่นะ เราสนใจที่เขาพูด ถ้าเราอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่มีคนรอบข้างมาระบายความรู้สึกหรืออยากเล่าอะไรให้เราฟัง และถ้าเราไม่ตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาพูด เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับเขา เพราะฉะนั้นอังคณาอยากให้คุณผู้ฟังอะค่ะให้ความสำคัญกับคนที่เขาต้องการที่จะเล่าหรือระบายอะไรให้เราฟัง อยากให้ลองนึกถึงกลับกันค่ะ ถ้าเราเป็นคนนึงที่เรากำลังเล่าอะไรอยู่ แล้วคนที่ฟังเขาไม่ตั้งใจฟังในสิ่งที่เราพูด บางทีเราก็จะรู้สึกอึดอัดใจรู้สึก โมโหรู้สึกหงุดหงิดหรือรู้สึกไม่โอเคใช่ไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะจึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำไมเราถึงต้องเป็นผู้ฟังที่ดี วันนี้ค่ะอังคณาอยู่กับพี่อีฟนักจิตวิทยาคลินิกที่จะมาพูดคุยในเรื่องการรับฟังอย่างตั้งใจ ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะถามพี่อีฟว่าการฟังสำคัญอย่างไรคะ
การฟังเวลาเราพูดถึงการฟังเหมือนมันง่ายนะน้องอังเหมือนเราแบบว่าก็เกิดมาก็ได้ยินเสียงแล้วง่ายก็เกิดมาก็ก็ฟังอยู่ในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแต่การฟังอย่างตั้งใจอาจเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกอะค่ะ
อืม อ่า อืม
มันเป็นมันมันเรียกว่ามันเป็นทักษะทักษะหนึ่งเลยที่มันค่อนข้างจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย เอ่อโดยส่วนมากคนมักจะถูกฝึกมาให้พูดมากกว่าฟังเนาะถ้าเราจะเห็นในหลายๆที่หลายๆคอร์สเลยด้วยซ้ำที่เขาจะมีแบบว่าพูดอย่างไรให้ให้คนสนใจหรือพูดอย่างไรให้เป็นแบบว่าเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นการโน้มน้าวคนอื่นได้ดีอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งในในโรงเรียนเองก็ตามเขาก็มักจะผลักดันให้เราแบบว่าไปฝึกการพูดหน้าชั้นใช่ไหมเอ่ย
อืม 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 อ่าใช่ค่ะ
ไปไปพูดหน้าเสาธงอ่า
อ่า
แต่ว่าไม่มีที่ไม่ไม่ค่อยมีที่ไหนเลยที่ที่เสริมสร้างในเรื่องของทักษะการฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมซึ่งทักษะการฟังค่อนข้างจำเป็นมากอืม
อืม อืม
แล้วมันเป็นทักษะที่แบบว่านักจิตวิทยาหลายๆท่านนะคะเขาต้องมี ใช้คำว่าต้องมีเลยนะเพราะว่าแบบว่ามันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องแบบว่าเหมือนเข้าไปเป็นตัวเราเองโดยอัตโนมัติจากการฝึกฝน
อืม อืม
ไม่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นนักจิตแล้วจะเป็นผู้ฟังที่ดีได้เนาะแต่ว่ามันมาจากการที่เราฝึก
อ๋อ
เออเราถูกฝึกมาให้เป็นผู้ฟังเพื่อที่เราจะได้เข้าใจคนที่อยู่ตรงหน้าเราจริงๆว่า
อืม
เขามาหาเราหนึ่งครั้งเนี่ยเขาคงมาด้วยภาวะความทุกข์ใจไม่สบายใจอะไรบางอย่างแต่ว่าถ้าเราขาดทักษะการฟังไปอะค่ะบางทีเราจะหลงลืม
อืม
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้ามันคืออะไร
อื
อืมอืมค่ะ
ม แล้วการฟังอย่างตั้งใจอะค่ะแตกต่างกับการฟังในชีวิตประจำวันยังไงอะคะ
อืมอืมเหมือนเหมือนกับที่ที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเวลาที่เราพูดถึงการฟังอ่ะใครๆก็จะรู้สึกว่าฉันฟังอยู่ฉันเป็นคนฟังที่ดีอยู่แล้วเพราะฉันสามารถนั่งฟังเพื่อนพูดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆการฟังที่มีคุณภาพอะค่ะมันไม่ใช่ฟังเพื่อโต้ตอบออกไป
อืม อื
ไม่ได้ฟังเพื่อเอามาถกเถียงกันได้ไม่ได้ฟังเพื่อทำให้เราแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนรู้นะว่าเราจะต้องแบบว่ามีบางสิ่งบางอย่างตอบกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการฟังอ่ะอย่างที่บอกไปมันเป็นทักษะ
ม อืม
เออทีเนี้ยเวลาที่ที่ฟังอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆพี่มองว่าการฟังที่ดีควรเป็นการฟังอย่างอย่างตั้งใจเป็นการฟังเพื่อให้เข้าอกเข้าใจ เออ
อืม
ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแม้กระทั่งคำพูดที่เขาไม่ได้พูดนะคะ
อื
อืมอืม
ม อย่างเช่นยกตัวอย่างแบบ เราบางครั้งเราฟังเขาแล้วเราก็เหม่อลอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอันนี้คืออาจจะเราไม่ตั้งใจฟังหรือเปล่า
อืม อาจจะเป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะอาจจะเป็นท่าทางอย่างหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกว่าว่าเราไม่ได้ฟังเขามากพออืมอืมมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งได้อะไรเงี้ย
อืม แต่บางทีนี่ก็รู้สึกว่าตั้งใจฟังพี่อีฟอยู่นะแต่บางทีสมองก็แบบคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปหมดแล้วถ้าสมมติพี่อีฟถามถามอังตอนนี้ว่าเข้าใจไหมหรือให้สรุปคืออาจจะตอบว่าไม่ได้
เออ เออ อ๋อซึ่งซึ่งจริงๆอย่างที่พี่บอกไปอะค่ะบางทีเราอาจจะต้องฝึกแต่มันไม่ได้แปลว่าเราต้องฝึกฟังเป็นชั่วโมงนะ
อืม อืม
แต่เราอาจจะลองฝึกฟังจากเรื่องง่ายๆสั้นๆก่อนแล้วเราก็ อ๋อโอเคเราเข้าใจเนื้อหา มันอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งเนาะแต่เวลาการฟังที่มันที่มันควรมีคุณภาพคือเราไม่ได้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจเนื้อหาค่ะ
อืม อืม
เออเราไม่ฟังเพื่อเอาเรื่องราวมาตัดสิน แต่เราฟังเพื่อเราเข้าใจ เห็นอก
อ๋อ
เขาเรียกว่าแบบเข้าอกเข้าใจคนที่อยู่ตรงหน้าว่าเขากำลังอยู่ในภาวะอารมณ์ความรู้สึกความคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม
อ๋อ อืม อืม แล้วเราจะเริ่มต้นเป็นผู้ฟังที่ดีได้ยังไงอะคะ
อืมอืมซึ่งซึ่งเป็นคำถามที่ที่ถูกเจอบ่อยมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งในในขณะที่แบบว่าเจอคนไข้อะไรเงี้ยผู้ปกครองเอ่อหรือญาติก็จะถามว่าแบบเออทำไมนักจิตนั่งฟังได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆจะบอกว่าเวลาที่ที่เราฟังอ่ะมันมันมันต้องวางตัวเราเองลงก่อน
อืม
เออเหมือนกับที่น้องอังบอกว่าเหมือนฟังพี่พูดอยู่นะแต่ว่าบางทีก็จับประเด็นไม่ได้แล้วน้องอังบอกว่าบางทีในหัวน้องอังมันมีการคิดอยู่ตลอดเวลา
ใช
เออ่ นั่นก็แปลว่าเราอาจจะยังไม่ได้พร้อม
อื
อืมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเราเราอาจจะต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนว่าเออเราวางตัวเราลงหรือยังเราวางความยุ่งเหยิงที่มันอยู่ในความคิดเราลงหรือยังอืม
ม อืม
เราพร้อมไหมในในเรื่องของทั้งภาวะอารมณ์ของตัวเราเองด้วยว่าตอนนั้นเราแบบว่า อารมณ์เราคงที่หรือเปล่าเอออย่างถ้าสมมติว่าแบบเพื่อนมาหาเราทะเลาะกับแฟนมาหาเราแต่ตอนนั้นเราก็เราเองเราก็อยู่ในภาวะของความซึมเศร้าเราเศร้ากับบางเรื่องอยู่
อืม
เวลาที่เราอยู่ในภาวะแบบนั้นแล้วเพื่อนก็อยากจะเล่าอ่ะ เออมันก็จะกลายเป็นแบบเรื่องของฉันก็ยังอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยอารมณ์ของฉันก็ยังพลุกพล่านอยู่เลยนั่นก็แปลว่าเรายังไม่ได้พร้อมที่จะฟัง
อืม อื
อืมอืม
มแล้วเรามีวิธีบอกเขาไหมคะ
อืมง่ายง่ายๆเลยก็ก็อาจจะเป็นการแบบว่าบอกอย่างตรงไปตรงมานี่แหละเช่นแบบว่าเอ่อตอนตอนนี้เราแบบว่าเราอยู่เราค่อนข้างเศร้าเพราะอะไรอืมแล้วเรากำลังกำลังคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยขอเป็นตอนไหนได้บ้างอะไรเงี้ยอืมอืมหรือหรือบางทีถ้าเรากลัวว่าเวลาเราพูดออกไปแล้วอ่ะเพื่อนจะยิ่งรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
เอ้ยทำไมแบบว่าตอนที่เราต้องการความช่วยเหลือเราไม่ได้อืมก็บอกว่าจริงอาจจะแบบว่าบอกเขาก็ได้ว่า
อืม
อ่าไม่ใช่เราไม่อยากฟังนะแต่ตอนนี้ตัวเราเองอะเราอยู่ในภาวะอารมณ์ที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมซึ่งเชื่อว่าคนที่ที่เขาเข้ามาหาเราอะเขาก็เขาก็พร้อมที่จะเข้าใจตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งพี่เองในฐานะนักจิตเองอะค่ะบางวันแบบเหมือนเราป่วยหรือเราแบบว่า
อืม อืม
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนภาวะอารมณ์บางอย่างเราก็ไม่ได้คงที่มากเนี่ยพี่ก็จะบอกคนไข้ตั้งแต่ต้นว่าวันเนี้ยมีมีอาการบางอย่างเกิดขึ้นนะอะไรเงี้ยถ้า
อืม
ถ้าในในระหว่างที่เราเราเราคุยกันแล้วมันมีช่วงไหนที่ทำความเข้าใจกันแล้วไม่ตรงกันหรือขาดการฟังในบางช่วงไปเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยแต่สามารถบอกได้นะว่าตอนนั้นน่ะพี่ไม่ได้ฟังเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม
พี่ก็จะพูดกับคนไข้อย่างตรงไปตรงมาแต่คนไข้หลายๆท่านก็จะแบบว่า เหมือนเขาก็จะเข้าใจเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบพร้อมฟังอะ
อืม
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ทุกเวลาที่
อืม
ที่คนหนึ่งคนจะพร้อมฟัง
ค่ะ
อืมอืมแต่พี่ว่ายากกว่าการฟังคือการที่เราจะกล้าเล่าเรื่องบางเรื่องนะ
อา
อืมอืม
จริงค่ะเพราะบางเรื่องเราก็แบบเอ๊ะเราควรจะเล่าดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเราอยากจะแบบว่าคนที่
อืมอืม
เขาพร้อมที่จะเล่าให้คนนั้นฟังอ่ะอยากจะให้เขาคนนั้นนะตั้งใจฟัง
อืม อืมอืม
เพราะว่าเขากล้าที่จะเล่าให้เราฟังแล้วเนาะ
อืมเหมือนเหมือนเขากล้าเปิดตัวเองเนาะมันเป็นแบบนั้นคือจริงๆเวลาที่เราฟังอะเราเราต้องฟังแล้วเราต้องรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงหน้าได้ถ้าเราพร้อมนะ
ใช่ อืม อืม
คืออย่างอย่างแรกเลยเราต้องกลับมาสำรวจตัวเองนะว่าเราพร้อมไหมเราอยู่ในภาวะอารมณ์ที่มันมั่นคงพอไหมแล้วเราวางเสียงในหัวของเราลงได้ไหม
อืม อืม
แล้วเราก็มาฟังเขาฟังในที่นี้คือฟังเพื่อให้เราเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงหน้า
อืมอืม
อืมอืม เอ่อมันอาจจะไม่ได้แบบว่าออกมาเป็นสีหน้าท่าทางอย่างเดียวเนาะบางทีเราอาจจะสะท้อนกับเขาก็ได้อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเพื่อนเล่าว่าเออเนี่ยแบบไปกลับบ้านช้านิดหน่อยแล้วไม่ได้บอกแม่แล้วก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยแม่โกรธมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออบางทีเราอาจจะสะท้อนกับเขาก็ได้เออแล้วแล้วแกรู้สึกยังไงบ้างอ่ะพอต้องมาทะเลาะกับแม่เพราะแกไม่ได้บอก
อืม
เออเพื่อทำให้เขารู้ว่า เฮ้ยเราสนใจ ที่จะเข้าใจความรู้สึกและอารมณ์ของเขานะแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าเขาทะเลาะอะไรกับกับแม่นะ
อืม อืม
แต่เราสนใจตัวเขานะที่มันมันทำให้เขาเกิดอารมณ์อะไรเขาถึงอยากมาเล่าให้เราฟังนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ในหลายๆครั้งอะค่ะเราจะชินกับการที่แบบเออทะเลาะอะไรกันกับแม่นะอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนั้นเออซึ่งใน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 มุมพี่เองพี่รู้สึกว่าการที่เราเข้าใจเนื้อเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเขาอะมันไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่ะใช่ใช่ อืม ในความรู้สึกตอนแรกอาจจะแบบอยากให้เขาระบายเพราะเราไม่รู้เนาะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้จะรับมือยังไงหรืออาจจะแบบ
อืม อา ค่ะ อืม
อาจจะตั้งคำถามผิดไปหน่อยก็เลยแบบว่าทะเลาะกับแม่เรื่องอะไรแต่ให้เปลี่ยนเป็นว่าเออแล้วคุณรู้สึกยังไงแทนใช่ไหมคะ
อืม อืม เออกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเออลองเล่าให้ฟังหน่อยเงี้ยอืมเขาอาจจะตอบกลับมาว่า
อืม อืม
เออก็เสียใจสิอะไรเงี้ยแม่ก็รออืมแม่ก็รอกินข้าวแล้วฉันก็แบบไปเที่ยวเพลินจนฉันไม่ได้บอกแม่อะไรเงี้ยฉันก็เสียใจที่ทำให้แม่ต้องรอตรงนั้นอะไรเงี้ยอ่าโอเคโอเคแล้วเหตุการณ์นั้นมันมันเป็นยังไงต่ออ่าอันเนี้ย
อืม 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 อื ม
เราเราไปต่อของเราได้แต่แต่อย่าหลงลืมว่า เราฟังเพราะเราอยากจะเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกเขาที่เขาเลือกที่จะมาเล่าให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เหมือนการเป็นผู้ฟังที่ดีบางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการให้เราแบบไปเพิ่มเติมหรือว่าไปใส่ไฟเพิ่มใช่ไหมคะ
อืมอืม ใช่ใช่แต่แต่มันเป็นความเคยชินเนาะเข้าใจได้แต่อย่างที่บอกมันเป็นทักษะที่เราอาจจะต้องฝึกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทีนี้เวลาที่เราฟังแล้วอะหลายๆครั้งเราเราเลือกเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้น
อืม
เราจะตัดสินเรื่องราวตรงนั้นแหละว่ามันผิดหรือมันถูก
อ่าใช่
เรามักจะมองมองแทน
อ่ะถ้าพูดเรื่องง่ายๆคือเรื่องแฟน
<laughs> มองแทน อายังยังไงบ้างคะน้องน้องอัง
สมมุติว่าเพื่อนทะเลาะกับแฟนแน่นอนว่าเพื่อนจะต้องเล่าให้เพื่อนฟัง
อา
เอ อแล้วทีนี้เราก็จะแบบโอ้ยเหมือนเหมือนเป็นชีวิตของเราเลยเสมือนว่าเราทะเลาะเองแทนเราก็จะแบบโมโหนู่นนี่นั่น
อืม อืม อาบางทีมีคำพูดแทนตัวเรา
อืม
คำพูดแทนตัวเอ่อเป็นคำพูดของเราแต่แทนเรื่องราวของเพื่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้ถ้าเป็นฉันนะฉันจะต้องอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ใช่ไหมอืมอืม
อืม ใช่ อ่า อืม อาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ ทั้งทั้งที่เพื่อนอาจจะแค่แบบ
อืม
เธอแค่ฟังฉันก็พอหรือเปล่า
อาอาจจะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆเวลาที่เราฟังแล้วเราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเขาเป็นเป็นเป็นตัวตั้งแล้วอะเราจะเริ่มมองในมุมเขาได้มากขึ้นอืมเหมือนกับที่บอกว่าเราอาจจะถามเขาก็ได้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วแล้ว
อืม อืม
แล้วแกคิดยังไงบ้าง
อืม
อืม
แต่บางทีเราเผลอลืมเนาะว่าแบบว่าเอาทะเลาะกันเหรอเลิกเลยอะไรโน่นนี่นั่นเลยแต่ลืมถามความรู้สึกของเพื่อนไป
อืม แล้วแบบ เออ ใช่ทีนี้พอเราลืมตรงนั้นนะมันก็จะทำให้เราอะไม่ได้มองในมุมเพื่อนว่าจริงๆเพื่อนเขาคิดอะไรของเขาอยู่
อืม อ
เออืเราอาจจะต้องถามว่าเออเอออย่างเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วอะแกคิดยังไงแกแกคิดยังไงบ้างแกกำลังคิดอะไรอยู่เพื่อให้เราเข้าใจืในมุมเขาว่าเออฉันก็คิดแค่ว่าแบบว่าเออทำไมมันต้องเสียงดังใส่ฉันด้วยสมมตินะถ้าทะเลาะกันเสียงดังทำไมมันต้องไปเที่ยวกลางคืนด้วยหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นแต่ว่านั่นคือมุมของเขา
ม อืม อ ม อืมอืม อืม อืม
เราก็แค่อ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าเพื่อนมองแบบนี้แต่ในหลายๆครั้งอะค่ะเรามักจะแบบว่า เออแต่ฉันว่าไม่นะฉันว่ามันต้องแบบนี้แน่เลยอ่ะ
อ่าใช่อันนั้นก็คือความคิดของเราไปแล้วถูกไหม
อืมเหมือนเราเอามุมของเราเอาประสบการณ์ของเราอะไปใส่ในเรื่องราวของเพื่อนเอออันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อาจจะต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยเนาะอีกอันหนึ่งเลยก็คือเออถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังแล้วเราไม่เข้าใจ
อืม อืม
เราอาจจะถามกลับก็ได้นะเช่นแบบว่าเออมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อแบบว่า
อืม อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนนะแต่เพื่อให้เราเข้าใจจริงๆว่าว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่มันคืออะไร
อืม อื
เออเช่นแบบ
ม
เออฉันต้องอยู่คนเดียวอะแก อืมอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายๆครั้งแหละเออมันก็จะแบบว่ามันต้องหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยเออเราเรามักจะแบบว่าแกลองเล่ามาเป็นช็อตๆให้ฉันฟังซิว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ย
เนาะเนาะ อืมอืม
แต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องทั้งหมดของเพื่อนก็ได้แต่เราแค่รู้ว่าเขาต้องการให้เราช่วยอะไร
อ่า อ
เอออืย่างที่น้องอังบอกว่าบางทีอาจจะแค่อยากอยากเล่าอ่ะเอออยากให้เราฟังเอออยากให้เธอตั้งใจฟังฉันแล้วก็
ม ใช่ ใช่ใช่ อืม
เข้าอกเข้าใจในอารมณ์และความรู้สึกและมุมของฉันแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ใช่ค่ะแต่บางทีแบบเราก็เผลอแหละ
อืม ค่ะ
มันเป็นเหมือนเป็นความเคยชินเนาะแต่พอแบบฟังพี่อีฟแล้วเออโอเคเราก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะเวลาที่เพื่อนทะเลาะกับแฟนมาหรือกับครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นเปลี่ยนคำถามใหม่แหละว่าเออแล้วเธอรู้สึกยังไงล่ะ
อืมอืม เออเธอรู้สึกยังไงล่ะเธอกำลังคิดอะไรอยู่
อืม อืม
เรื่องนี้มันทำให้เธอคิดยังไงนะเออ
อืม แล้วเป็นประมาณว่าแล้วเธอจะจัดการอย่างไรต่อไปดีอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยจริงๆมันเป็นวิธีการที่ดีมากเออว่าแบบมันคือการใช้คำถามอย่างที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งสิบเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนแต่เพียงเราต้องการรู้ว่าเพื่อนมาอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม อืม
เขาอยากให้เราทำอะไรอืมเพื่อนบางคนก็จะแบบว่าแกช่วยไปส่งฉันหน่อยฉันอยากกลับบ้านเออแกช่วยพาฉันไปช้อปปิ้งหน่อยฉันอยากสบายใจขึ้นหรือบางคนก็อาจจะแค่แบบว่าแกช่วยนั่งลงตรงนี้หน่อยฉันแค่ต้องการคนอยู่ข้างๆแค่นั้นเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมใช่ อืม
หรือถ้าถ้าเราเราถามเขาไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเออไม่รู้เลยแก
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงซึ่งมันซึ่งมันเป็นคำคำตอบที่มันเกิดขึ้นได้กับคนที่แบบว่าอยู่ในภาวะของบอกว่า เหมือนชนอะชนฝาแล้วยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงเออเราก็อาจจะแบบว่าไม่เป็นไรตอนนี้คิดไม่ออกไม่เป็นไรแต่เราอยู่ตรงนี้นะเอออาจจะตบตบตบไหล่เบาๆว่าโอเคเราอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมามาดูกันต่อว่าเราจะไปต่อกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเราต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะ
อืม
อืมอืม
อย่าเอาแบบความคิดของเราไปยัดเยียดเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะหลายๆครั้งเลยแบบว่าแบบ เราจะเอาแบบอ๋อคิดไม่ได้เหรอ <laughs> โอเคฉันตัดสินใจให้ว่าเธอต้องทำหนึ่งเธอต้องทำสองเธอต้องทำสามเธอต้องทำสี่อะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่าลืมไว้ว่าไอ้สี่วิธีการนั้นน่ะคือวิธีการที่เราใช้กับตัวเองแล้วได้ผลแต่มันไม่ได้แปลว่าเพื่อนที่ใช้ด้วยอะมันจะได้ผลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม
อืม
ถ้าเขาเลือกที่แบบว่าเออยังไม่รู้คำตอบเลยเราก็ต้องเคารพเขาว่าอ๋อตอนนี้เขายังคิดไม่ออกเขายังนึกไม่ได้ว่าจะไปต่อยังไงก็ปล่อยเขาให้เขาอยู่แบบนั้นแต่เราแค่มีหน้าที่ในการรับฟังและอยู่ข้างๆเขาแค่นั้นเองอย่างเงี้ยค่ะจริงๆการรับฟังมันมันช่วยได้มากกว่ากว่าที่ที่ทุกคนเข้าใจเนาะจริงๆการแค่แค่เรารับฟังอะมันเหมือนแค่ แค่เรารับฟังมันเหมือนการที่เราอะเข้าไปอยู่ในโลกของเขา
อืม
อืมอืมเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปอยู่ในโลกของเขาได้อะเราจะเข้าใจเขามากขึ้นแล้วเราจะเคารพในตัวเขามากขึ้นอย่างเงี้ยหลายๆครั้งมันนำไปสู่การที่แบบว่า
อืม
เหมือนเหมือนมันลดลดความขัดแย้งลงได้ด้วยนะเออเหมือนกับถ้าสมมติว่ามันมันเกิดขึ้นในครอบครัวจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารับฟังกันมากพอ
อืม อ๋อ
อืมเราเข้าอกเข้าใจกันมากพอในครอบครัวอะไรเงี้ยเออความขัดแย้งหรืออะไรต่างๆที่มันที่มันเคยเกิดขึ้นมันอาจจะเบาลงตรงนั้นก็ได้เงี้ยเออแค่เราเข้าใจเราก็เข้าไปอยู่ในโลกของเขาได้แล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะบางคนก็เผลอที่จะไม่ฟัง อืมแต่เอาเอาความคิดของตัวเองอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วอะค่ะการฟังมันก็เหมือนการช่วยใครสักคนหนึ่งเนาะถ้าเปรียบเหมือนกับที่เราพูดกันไปก็คือถ้าเพื่อนมาเล่าให้เราฟัง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราฟังเขาตั้งใจฟังเขาเป็นผู้ฟังที่ดีเราก็เหมือนเป็นเพื่อนคู่ใจหรืออยู่ข้างๆเขาแล้วบางครั้งค่ะเขาอาจจะไม่ได้ต้องการคำแนะนำหรือวิธีการแก้ไขก็ได้
อืมอืม
ขอแค่เราอะค่ะตั้งใจฟังเป็นผู้ฟังที่ดีแค่นี้ก็อาจจะเพียงพอแล้ว สำหรับวันนี้อังกับพี่อีไปก่อนนะคะ เจอกัน
ส
อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ